five Minute Podcast Improve Every Minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Sinam Guno นะครับ ชื่อว่า five simple ways to radically improve your focus this year นะฮะ ก็คือ ห้า วิธี ที่ง่ายๆนะครับ ที่ทำให้ คุณสามารถเพิ่ม พลังในการโฟกัสได้สำหรับปีใหม่นี้นะครับ จริงๆผมคิดว่าเรื่องของการโฟกัสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เรา มีของที่อยากทำมีของที่ต้องเสพมีของที่ข่าวสารมีอะไรเงี้ยเยอะเกินกว่าที่จะทำไหว มีงานเยอะเกินกว่าที่จะทำไหวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโฟกัสจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเขามี ห้า เทคนิคนะครับง่ายๆนะฮะที่มาช่วยให้คุณสามารถโฟกัสได้ดีขึ้นนะครับถ้าไหนยังไม่เคยลองทำก็อาจจะเป็นโอกาสดีนะฮะที่เริ่มต้นปีใหม่ในการลองทำนะครับ ข้อที่หนึ่งฮะเขาบอกว่า make sure you don't need your brain most of the time อันนี้น่าสนใจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขียนได้น่าสนใจดีนะฮะความหมายคืออย่างนี้ครับพยายามให้คุณไม่ไม่ต้องใช้สมองเยอะในเวลาส่วนใหญ่แปลว่าแปลว่านะครับ เขาบอกว่า สมองเนี่ยมันเวลามันถูกใช้ไปเนี่ยนะฮะเวลามันถูกใช้ในการตัดสินใจหรือใช้ในการทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันพลังมันลดลงนะครับ ลองดูลองมาดูสิว่าวันไหนเธอต้องคิดอะไรเยอะตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับวันนั้นเราจะทำงานโฟกัสได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากโฟกัสดีๆเนี่ยต้องหาวิธีการที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายง่ายอย่างนี้หมายยังไงนะยกตัวอย่างเช่นกรณีศึกษาที่เป็นอันที่คนพูดถึงเยอะที่สุดเนี่ยก็คือกรณีศึกษาที่มหาเศรษฐีหลายคนเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันทุกวันเพราะขี้เกียจคิดว่าจะแต่งอะไรชุดอะไรดีเพราะว่าการคิดแม้แต่ว่าจะเลือกชุดเนี่ยนะฮะก็ใช้ brain power นะครับอาหารก็เช่นเดียวกันอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยคนที่มีรูทีนชัดเจนเนี่ยกิจกรรมพวกนี้เนี่ยสมองไม่จำเป็นต้องคิดเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาที่ เอาไปทำอย่างอื่น ไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้น simplify your life นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ ข้อที่สองนะครับ create simple rules for tough situations นะครับพูดง่ายๆคือว่า ในเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันยากๆในชีวิตอ่ะคุณต้องมีกฎที่มันง่ายๆเพื่อจัดการกับเหตุการณ์ยากๆเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย tough situation สถานการณ์ที่มันแบบ แบบอย่างเงี้ยนะฮะสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย สถานการณ์ที่มันตึงเครียดหรือเคร่งเครียดเนี่ยมันจะทำให้เราเสียโฟกัสไปได้ง่ายๆมากๆเลย นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเขาเลยบอกว่าอ่ะต้องมีวิธีการวางกฎที่ชัดเจน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า อะไรที่ทำคุณรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ที่ทำให้โฟกัสคุณปั่นป่วนหมดเช่นพอร์ตการลงทุนของคุณมันหกติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทำให้คุณปั่นป่วนแปลว่าคุณจะต้องมี cut loss position ที่เท่าไหร่ที่เป็นกฎที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้คุณต้องมานั่งคิดถึงเรื่องนี้ทุกครั้ง นะครับคุณสามารถเปลี่ยนกฎนี้ของคุณได้แต่ว่าต้องมีการวางพวกนี้ไว้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจดีนะครับอันที่สามคือ success is the result of smart working environments นะครับ คือการออกแบบ การออกแบบ สิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดีเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีความโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นไม่ใช่การทำงานหนักสุดๆเพียงอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย working environment คืออะไรนะฮะผมคิดว่า working environment ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะนอกจากตารางวิธีการจัดการสิ่งต่างๆเนี่ยคือทีมนะ เพราะฉะนั้นการออกแบบทีมจึงสำคัญมากๆนะฮะ ข้อที่สี่ keep your brain sharp อันนี้แน่นอนถ้าคุณอยากโฟกัสในสมองคุณต้องดี สมองดี ทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยคืออันที่หนึ่งนะครับนอนให้พอสองคือออกกำลังกายทุกวัน นะฮะทุกวันไม่ต้องออกอะไรหนักหนาสาหัสอะไรมากแค่ เดินหรือวิ่งหรือปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำหรือจะทำเต้นแอโรบิกอยู่กับ YouTube ที่บ้านก็ได้เนี่ยนะฮะ สามสิบนาทีก็เพียงพอแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าพยายามไม่หาข้ออ้างให้ตัวเองที่จะไม่ไม่ออกกำลังกายนะครับเพราะว่า เอาเอาว่าสมมติว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเนี่ยนะ ผม ไม่รู้เคยพูดไปใน five minutes หรือเปล่า ผม search ใน YouTube เนี่ยว่า exercise with no mat ก็คือไม่มี mat โยคะด้วยคือพูดง่ายๆคือว่ามันจะเป็นการยืนซะส่วนใหญ่นะครับก็คือยืนใส่ชุดอะไรก็ได้ออกกำลังกายสามสิบนาทีนะฮะเป็น full body เนี่ย แค่นั้นก็พอละนะครับ แล้วก็อาหาร อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสังเกตเองเพราะแต่ละคนเนี่ยตอบสนองต่ออาหารไม่เหมือนกันบางคนเนี่ย ถ้ากินอาหารประเภทนี้ปุ๊บเนี่ยสมองมันจะไม่มีแรงนะฮะก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งฮะเขาบอกว่า stop being in motion all the time นะครับ เขาบอกว่า คนจำนวนมากเนี่ยทำงานไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าพยายามทำงานเยอะเกินไป นั่นหมายความว่าไม่มีการเบรกนั่นเอง นะครับถ้าเกิดเราพยายามกระโดดจากนั่นไปนี่กระโดดจากนี่ไปนั่นนะครับเราก็ เหมือนแบบต้องทำตัวยุ่งตลอดเวลาพูดง่ายนะ being in motion นี่คือทำตัวยุ่งตลอดเวลาเนี่ยนะฮะว่างไม่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ย นะครับไม่ดี ไม่ดี นะครับ เขามี quote นึงจากเจมส์เคลียร์ผมจะว่าจากหนังสือ Atomic Habits เนี่ยบอกว่า motion is when you are busy doing something but that task will never produce an outcome by itself. Action on the other hand is a type of behavior that will get you result นะฮะ motion คือการแบบยุ่งยุ่งยุ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีงานอะไรที่ออกมาแล้วเป็นอะไรสลักสำคัญ แต่ว่า action คือการกระทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่เรารู้ว่าผลอะไรบางอย่างมันจะเกิดขึ้น ไอ้นี่แหละที่ทำให้ เกิดผลที่ดีตามมาได้นะครับ นี่ก็เป็น ห้า ข้อที่คุณสามารถที่จะลองทดลองที่จะทำให้คุณโฟกัสได้ดีขึ้น เขาแถมท้ายนิดนึงนะฮะบอกว่า ลองทำพวกนี้ดูนะเราจะทำให้คุณโฟกัสได้ดีขึ้น ลองกินข้าวโดยที่ in silence คือ กินคนเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่หยิบมือถือขึ้นมาเลย นะแล้วก็ลองดูว่าคุณกินอะไรเข้าไปนะฮะลองดูว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณรับรู้รสชาติอาหารต่างๆเนี่ยมันละเอียดขึ้นไหมนะครับ Meditation เนี่ยนี่ก็นะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดอยู่แล้วนะครับบอกว่าไม่ต้องทำเยอะก็ได้ขอให้ทำนะฮะ แล้วเขาบอกว่าซื้อของให้น้อยลงใช้ของให้น้อยลงทำทุกอย่างให้น้อยลงแล้วชีวิตคุณจะโฟกัสได้มากขึ้นจริงๆนะครับลองไปเป็นเทคนิคที่ไปลองปรับใช้ในปีใหม่นี้ได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายในสามนาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ ดอท คอม